สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่อง Bank pii อึ๊บอ่าวันนี้ก็ผมจะใส่เสื้อตัวนี้ถาวรแล้ว สำหรับช่องผมเองคือวันนี้ว่างเว้ยแล้วคืออยากทำมานานแล้วคือแบบเห็นเพื่อนๆร้องให้ทำมานี่ก็ครัวจ๊วดๆ อี พี เท่าไหร่วะ อี พี สี่ครับเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงคือวันนี้ผมจะมาทำกุ้ง lobster เว้ยคือผมบอกเลยในประเทศไทยไม่มียูทูบเบอร์คนไหนทำมีผมนั่นแหละทำคือผมจะทำโดยที่ผมไม่ศึกษาทำแบบ real ๆทำแบบไม่รู้อะไรเลยคือจะกินอ่ะคือวันนี้จะทำสองเมนูเป็น lobster ซาซิมิกับตุ๋นต้มนึ่งนะสักอย่างเดี๋ยววันนี้มีแขกรับเชิญมาไอตัวดีแต่แม่งมาช้าชิบเป่งเลยไม่รู้อยู่ไหนก็เดี๋ยวเรามาโชว์วัตถุดิบกันเลยครับ นี่ อันนี้กุ้งครับจากกุ้งถัง ตะกล้องใหญ่ยังนี่ถือว่าใหญ่ไหม
ใหญ่แล้ว
นี่ครับ Canadian lobster เป็นๆเห็นไหม
โคตรใหญ่
แล้วผมไม่ได้มาตัวเดียวครับกลัวทุกคนบอกโหมึงทำตัวเดียวทำทำไมนี่ผมทำสองตัวอ่ะเอ้ยอ่ะตัวตัวนี้วางก่อนแป๊บนึงหนัก อ๋อยังไม่ผมตกใจนึกว่าตายแล้วนี่ครับนำนำสองตัวครับตัวละกิโลกว่าๆคือกูหนักมือมากเลยตอนนี้ครับผมก็ก่อนอื่นนะกุ้ง lobster เนี่ยเป็น Canadian lobster คือ lobster เนี่ยมีหลายสายพันธุ์บางคนไม่เข้าใจผิดก็เรียกไอ้นี่กุ้งมังกรจริงๆอันนี้คือ lobster เว้ย lobster ก็คือจะเป็นกุ้งกุ้งอะไรวะกุ้งน้ำลึกเออมันกุ้งน้ำลึกซึ่งกุ้ง lobster อันนี้ Canadian lobster นะอยู่ที่ทะเล Canadian เออแล้วก็จะมีกุ้งมังกรเจ็ดสีก็หาตามภูเก็ตบ้านเราจะมีเยอะแต่วันนี้เราจะมากินเจ้าตัวนี้คือตัวเนี้ย import มาเลยเว้ย import มาจากที่ Canadian เลยเนี่ยตัวเนี้ยสั่งนำเข้ามาจาก Canadian สองตัวเลยก็คือโดนไปประมาณถ้ากินในภัตตาคารนะผมบอกเลยไซส์ราคาโลแบบนี้นะมี ห้าพัน หกพันห้าร้อย แน่นอนต่อตัวนะตัวแม่งใหญ่มากแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มเลยคือก่อนอื่นน่ะต้องบอกก่อนความรู้ว่าไอ้เจ้ากุ้งอันเนี้ยมันจะไม่เหมือนกับกุ้งแม่น้ำกุ้งขาวหรือปูต่างๆที่แบบเอามาปุ๊บจับน็อกน้ำแข็งเลยคือน็อกน้ำแข็งปุ๊บมันไม่ตายครับมันชอบความเย็นเอาไปอยู่น้ำอุ่นมันก็ตายทรมานเพราะฉะนั้นครับมันจะมีวิธีปลิดชีพอีกอย่างหนึ่งที่รวดเร็วที่สุดนี่เข้ามาเนี่ยเส้นแบ่งครึ่งมันเนี่ยตรงเนี้ยคือสมองมันมันจะเป็นวิธีปลิดชีพน้องที่เร็วที่สุดคือเราจะต้องปักลงมาตรงนี้ปึ๊กแล้วกรีดลากขึ้นมาตรงหัวเสร็จแล้วเราก็จะเลาะขอบตรงนี้คือเมนูแรกที่ผมจะทำก็คือซาซิมิกุ้ง lobster นะฮะโอเคครับตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วทุกคนเดี๋ยวผมอ่ะจะทำการปลิดชีพเขาตรงนี้นะแล้วเดี๋ยวโผล่อีกทีนึงคือเดี๋ยวผมอ่ะจะลองไว้เห็นคนทำกุ้งมังกรเจ็ดสีอ่ะเขาเลือดมันอ่ะมากินกับสไปซ์แต่วันนี้ผมก็จะลองเหมือนกันจะลองเอาเลือด Canadian lobster มากินกับสไปซ์ว่ามันอร่อยหรือเปล่าโอเคครับนี่นะวางตรงนี้นะครับนี่ครับคือเลือด lobster เทลงตรงนี้ตัวหนึ่งมันมีไม่เยอะตอนนี้น้องสิ้นชีพเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอเคครับมึงอย่าว่าแต่กูกินเดี๋ยวมึงก็ต้องกินไอ้มดครับ
อีกแล้ว
กินกับสไปซ์ เดี๋ยวเราลองก่อนตอนนี้สิ่งที่เคลื่อนไหวเนี่ยคือเซลล์คือไม่ใช่ตัวมันจริงๆคือมันตายแล้วตอนนี้เดี๋ยวต่อมาเราจะต้องเลาะเพื่อที่จะแยกระหว่างหัวกับตัวน้องออกไม่ยากครับทำไม่ยากอืม โอเคครับอันนี้เดี๋ยวผมจะเอาไปนึ่งหรือต้มพร้อมกันนั้นนี่ฮะเซลล์ยังกระตุกอยู่เลยเห็นนะเซลล์น้องยังกระตุกอยู่นี่สิ่งที่เราขาดไม่ได้นี่ครับน้ำแข็งคือเดี๋ยวเราจะทำเดี๋ยวผมเอาเลยอันนี้นะอันนี้คือเลือดเลือด ล็อบสเตอร์เว้ยคือบอกเลยทั้งชีวิตนี้ไม่เคยกินทั้งกุ้งมังกรทั้งเลือด ล็อบสเตอร์คือถ้าขายกันก็คือแพงอะเนี่ย
สีไม่ต่างกับสไปซ์เลยอ่ะ
กลิ่นก็ไม่มี
ต้องกินด้วยเหรอ
มึงกินป่ะอ้าวมึงลอง มันเค็มๆไหมมันเค็มๆแล้วมันเป็นกลิ่น ล็อบสเตอร์
เป็นกลิ่น ล็อบสเตอร์
ใช่โอเคครับนี่ต่อมาขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่หลายคนเข้าใจผิดกุ้งที่เราแกะกันเราจะแกะอย่างนี้ไงแต่ ล็อบสเตอร์ไม่ใช่ ล็อบสเตอร์วิธีการแกะเขาคือการนำเขาหงายท้องบีบเข้าหา มันจะเป็นเปาะๆโอเคเสร็จแล้วนะเราก็ทำการ หามีดอาภาคีก่อน อันนี้ดีสุด คือเมื่อกี้วิธีปิดชีพนั้นน่ะผมดูมาจากกอร์ดอนแรมซี่เลยนะเว้ยรู้จักกับกอร์ดอนแรมซี่คือลูกแต่กอร์ดอนแรมซี่ไม่ได้ทำซาซิมิกอร์ดอนแรมซี่เอาไปต้มแต่ถามว่าเขาทำได้ไหมระดับกอร์ดอนแรมซี่ไม่มีทางทำไม่ได้ ใครมากินรถสีอะไร ครับตอนนี้แขกรับเชิญผมก็มาแล้วไอ้ซุง โอ้มันมาพอดีเลยนะไม่ต้องช่วยกูฆ่าเลยนะมาถึงแดกเลยซุงสวัสดีครับจัสตินบีเบอร์ว้าวแตงยังรอไอ้ซุง
ทำอะไร
นี่สไปซ์สไปซ์สูตรเทพเจ้า
มึงกินก่อนดิ
กินแล้ว
มึงกินก่อน
ไม่มีกลิ่น
ทำไมมึงทำหน้าแย่วะ
จริงไม่มีกลิ่น
อร่อยอร่อย
มันเป็นกลิ่นล็อบสเตอร์ วันนี้มึงมีหน้าที่แค่รอกิน
แหละ
นี่ครับแกะมาแล้วนี่ มันก็จะเป็นอย่างนี้ลักษณะเนื้อสวยสวยจัดเลยแหละ
โอ้
โอเค อันนี้เดี๋ยวเราไปต้มโอเคครับอันนี้คือจริงๆไม่ได้หรอกซื้อมาเป็นไงแล้วเดี๋ยวเรา
เอ้ยเอ้ย
จริงเหรอมึงจะแช่
เอ้ย
อ่ะได้
มึงแช่กูหน่อย
กูจัดให้ เดี๋ยวกูแช่ให้มึงนั่งรอเลยแป๊บเดียวเชิญฝั่งนี้ครับ
แช่กูหน่อย เออกูยืนดู
เดี๋ยวมึง chef's table โซดาใส่ก่อน
โซดาไฟ
โซดาใส่ก่อน
อ๋อเฮ้ยมึงกินได้จริงเหรอวะ
มึงเชื่อกูดิใส่เลยครับ
เฮ้ยมึงหั่นหน่อยดิ
เออใส่ก่อนเดี๋ยวค่อยหั่นหั่นก่อน
ทำไมมันขึ้นฟองขนาดนั้นวะ
เพราะว่า
ฟอร์มาลีนฟอร์มาลีน
เป็นๆยังไม่ตายยังไม่ตายคือเหมือนตอนคลิปปลาหมึกไอ้ซุงอ่ะมันก็ขึ้นฟองมันเหมือนมันแบบเออน่ะปฏิกิริยาอะไรของมันสักอย่างมาเอาเลยไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเปลี่ยนนี่ นี่ มันจะหั่นอย่างนี้เฮ้ยเนื้อมันเด้งขึ้นไอ้ซุงมึงจับดิ
ไม่เอามามา
เฮ้ยมึงจับเลยแม่ง
เอ้ยไม่เป็นไร
อ่ะโอเคได้ก่อนเนื้อนะผมผ่าครึ่งก่อน
เออเด้งอยู่
แล้วผมก็จะหั่นชิ้นประมาณนี้เลยจงใจเย็นมันยังไม่ได้สูตรแป๊บนึง นี่ไปเลยครับไม่ต้องหั่นสวยเลยเยอะไม่ต้องบางด้วยทำกินกันเองนี่ขอลงอันนี้อีกทีหนึ่ง
กินก็ไม่มีใครกินกับมึงหรอก
ลงโซดาแป๊บแป๊บหนึ่ง
อ่ะแล้วบอกตอนแรกไม่ต้องแช่
ก็ตอนแรกว่าจะไม่แช่
งง
เออกูแช่ยาวเลย
งง สื่ออะไรของมึงอีกแล้ว
เออนี่แช่ฆ่าเชื้อป้าบลงน้ำเย็น
ลงทำไม
ลงเพื่อให้มันกรอบให้มันเซ็ตนี่แช่แป๊บหนึ่งคือตอนเนี้ยเนื้อมันนะตอนแรกใสๆตอนเนี้ยเนื้อขุ่นละเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะเฮ้ยอะไรกูบอกว่ามีอีกไอ้สัตว์กูบอกว่ามันมีอีกตัวใหญ่ด้วยน่าจะได้เลิกแล้วเดี๋ยวเราจะนี่ใหญ่ไปไปมึง
เชี่ย
เป็นไงวะ
ไม่มีกลิ่นข้าว
มาผมจะเริ่มเลย
เด้งอยู่
ลองแบบโซยุกัน
ตามจริง
เฮ้ยเหี้ยเด้งจริง
แต่ว่า
แต่หวานไม่เท่าปลาหมึก
รู้สึกแปลกๆรู้สึกแปลกๆว่ากูเห็นกูเห็นหน้ามันอะ
อืม มึงหัวมันมึงเห็นหน้ามันแล้วไหนมึงลองแบบไอ้นี่ซีฟู้ดดิมึง
เมงมันต้องลองเปล่าๆก่อนปะวะ
เดี๋ยวลองเปล่าๆทีหลังเลยเรา
มันต้องกินเปล่าๆก่อน
คือ texture นะ
ลองเปล่าๆแล้วไม่มีกลิ่นอะไรเลยดีมาก
texture นะรู้สึกแล้วรู้สึกเหมือนหอยเชลล์
โอ้รู้กูก็รู้สึกไอ้เหี้ยกินกระเทียมเมื่อกี้มึงก็
เหมือนเหมือนโอตาเตะ กระเทียมจัดเลยเออรสชาติแม่งเหมือนโอตาเตะไอ้ texture มัน
เข้าใจอะไร
เส้นๆอะไอ้หอยแม่งหอยเชลล์ใหญ่ๆ
อ๋อ
เออโคตรเหมือนอะโอเคครับมาเดี๋ยวเราไปต่อกันอีกเมนูนึง
โอ้ทำแล้วขนลุกเลย
มึงจับนะกูรู้
ไม่เอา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 
นี่แท่ง เหี้ย ตูกลัวโอเคครับเดี๋ยวไอ้เมนูเนี้ยเมื่อวานบอกกูมึงอยากกินนึ่งฮะแต่หม้อนึ่งเขาบอกว่าเวลานึ่งแล้วแม่งสุกไม่หมดกูเลยจะต้มเขาบอกว่าให้ลองต้มต้มอร่อยกว่า
อ๋อต้องต้มอ่ะอ่ะ
แล้วเดี๋ยวกูจะไปต้มกับหัวอันนี้
อย่าลืมกินสมองนะ
แล้วก็ อ่าโอเคเดี๋ยวกูกินเออเดี๋ยวกูกินกูพูดแล้วแล้วก็นี่จะทำกุ้งอบเกลือ
พูดไปแล้ว เอาลิ้น
เฮ้ยไม่ใช่น้ำปลา ฮะไม่ฟอร์มาลีนไม่ฟอร์มาลีนสดๆเลยเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนอันนี้ทำอะไรกูเริ่มคิดไม่ออกแล้ว
สดสดทุกอย่างมึงอะสดไปหมด
เออสดสดสดจริง ไม่เคยใส่ ไม่เคยใส่ฟอร์มาลีน
อย่าร้อนตัวอย่าร้อนตัว
ไม่เคยใส่ฟอร์มาลีน
อย่าร้อนตัวอย่าร้อน
มาเอาง่ายอยากรู้ว่ามันไอ้นี่ขนาดไหนเดี๋ยวดูหน้าไอ้ซูมไหมนี่มึงเห็นตรงนี้อะสี่เหลี่ยมเป็นเครื่องหมายบวก
โอ้
วางไว้ตรงนี้เลยขออนุญาตนะครับ
โอ้ขออนุญาตขออนุญาตโอ้แบงค์โอ้
มันจะตายเลย ไม่
โอ้ จะร้องไห้
โอเคเรียบร้อยครับจากเราไปอย่างสงบแล้วครับตัวนี้
โง่พ่อมเชี่ย
เดี๋ยวตัวนี้นะ
เสียดายเลือดอ่ะ
เอามึงกินให้หมดแก้วก่อนมึงเสียดายเลือดเดี๋ยวกูบอกเลย
ไม่ต้องกินเปล่าๆ
ไม่ไม่ผสมโซดา
ไม่กินเปล่าๆเลย
หมดแล้วมั้ง
มึงกินเปล่าๆเลย
มึงกินกับกูนะ
ไม่ไม่ไม่
ไอ้ซูเป็นคนเสนอได้อยู่ป่าวะหมดแล้ว
โอ้ แห้ง
หมดเนี่ยมาในกระดาษทิชชู่กูหมดแล้ว
กินทิชชู่
ครับผมคืออันเนี้ยตามสูตรนะ ล็อบสเตอร์จะเอาน้ำหนักขีดเป็นเวลาในการต้มสมมุติตัวเนี้ยประมาณโลสองเท่ากับสิบสองขีดขีดหนึ่งใช้เวลาต้มหนึ่งนาที
ปีปีสองเดือน
อีกสองเดือนก็ปีหนึ่งเออเราจะใช้เวลาต้มประมาณขีดละหนึ่งนาทีแต่กูจะลบไปอันหนึ่งเท่ากับกูจะต้มแค่
ทำไมอ่ะ อ๋ออยากกินเลย
สิบถึงสิบเอ็ดนาทีเออให้แบบอยากรู้ไงเผื่อมันสุกเกินครับผมแล้วเดี๋ยวเราก็จะจากลากับจานนี้ขออีกที
ทำไม
แต่กล้องกูรู้มึงอยากกินเดี๋ยวเดี๋ยวกูให้กิน
มันกินไปแล้วตอนขัดกล้องอ่ะ
เอาละมือเร็วนะ โอเคเดี๋ยวเราเอาหัวเจ้าตัวนี้ไปด้วยเลย
โอ้โห
ไปโอเคเมื่อกี้เติมน้ำมา ตอนเนี้ยเราประสบปัญหา ฝาหม้อไปไหนวะ โอ้พอดีโคเรทีพอดีเป๊ะ โอเค ต่อระหว่างที่เรารอน้ำเดือดนะเราจะต้องรอน้ำมันเดือดแบบเดือดสุดๆเลยเราก็ใส่นี่ไป เกลือ
มีท่าแบบเซาเบย์ปะ
เอาไปโอ้หมดเยอะเกิน นี่ครับใส่ไปเลยหนึ่งช้อน เพื่ออะไรให้มันเค็มแค่นั้นแหละแต่ถ้าเราทำแบบนั้นมันจะเหมือนชาวบ้านเขา ผงวิเศษ
อุ้ยหอม
ใส่ผงวิเศษ
อะไรวะ
ไข่เจียวหลานในไมโครเวฟ
อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยนี่มันผงเทพนี่หว่า
เออผงเทพระหว่างนี้เราก็จะ
อันนี้
ไม่มีฝาปิด
กูจะไม่ให้มึงเข้าบ้านกู
เอากระทะปิดแม่ง
ตอนนี้ผมกำลังดูว่ามันจะเหมือนกล้ามปูแบบปูปูดำอ่ะ
ว่าอร่อยกว่าราคามันเข้าภัตตาคารก็หมื่นกูซื้อเองไม่ถึงหมื่น
น่ะเก้าพันเก้า
เก้าพันเก้านี่คือตอนแรกอะตั้งไว้เลยเว้ยตุงเต้สามกูแต่แม่งนอนกันไม่ตื่นมีมึงเนี่ย
โหใครจะตื่นกับมึง
มีมึงขยันมาเนี่ยโคตรน่ารักเลยมึงเอากล้ามใหญ่สุดไปเลยเดี๋ยวกูจะทุบให้มึงกินด้วยมึงอะไรไม่กิน ไม่ได้มึงต้องกินดิวะ
อยากกินกุ้งถังครับ
เออเอาเจ้พูดดิกินฟรีตลอดชีพค่ะ
ไปเลยค่ะ
เออไปเลยค่ะวันนี้ให้อยู่แล้วค่ะโอเคครับระหว่างรอนี่น้ำแม่งเดือดช้าชิบหายเลยคิดออกแล้วจะทำอะไรดี
ไข่เจียว
ไม่เดี๋ยวกูทำกุ้งอบเกลือให้มึงรอเนี่ยเดี๋ยวกูไปยิงกุ้งมานี่
อ๋อกุ้งอันนี้
เออเดี๋ยวกูทำกุ้งอบเกลือให้กินกูบอกเลยเด็ด
อันนี้กุ้งเดียวกับกุ้งถังเนี่ย
ใช่มาจากกุ้งถังเลยสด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 
อ๋ออะไรกุ้ง แบงค์ภาพขาวอะไร
ฮะฟอร์มาลีน ใส่โซดาไฟกันไม่กรอบกุ้งอบเกลือครับทำโคตรง่าย ไปทำกันได้ที่บ้านอ่า
เสร็จแล้วแบงค์ปิดไฟ
เสร็จแล้ว ลอกลอกเดี๋ยวมันจะมีทริคเว้ยนี่เกลือนี่โรยไปบนหัวมันประมาณนี้แล้วก็
ง่ายเลย พ่อเหรอวะ นี่คืออันนี้คือคนแบบว่าไม่เตรียมการถ่ายเลยครับก็จะเป็นสภาพนี้วิ่งไปวิ่งมา
เออ เลียนแบบสตาร์วิน
แล้วแล้วตากล้องกูก็งงจะหันฝั่งไหนดีวะเนี่ย
เออ เออเสร็จแล้วเราก็เอาน้ำใส่
กุ้งต้มเกลือดีกว่าแบงค์
เออเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเป็นอบเว้ย
เปลี่ยนชื่อให้มันแบบดีอ่ะ
นี่นี่นี่เกลือแล้วก็
ไอ้ของพิเศษ
เออผงวิเศษหน่อยนึงก็ได้
เอา อ๋อ
อืมแค่นั้น
ผมบางแน่ๆ
เออ
กรุงเทพธนบุรีต้องเข้าแล้วเงี้ย
<laughs> นี่ครับเฮ้ยอันนี้
มึงทำอะไรแบงค์มึงใส่มั่วใช่ไหม
น้ำมันหอย ใส่ไปนี่ สูตรเนี้ยทำง่ายเว้ยอร่อยด้วยกูการันตีเดี๋ยวก่อนเสร็จใส่น้ำตาลปิดเลยครับปล่อยจนไหม้ใช้คำว่าไหม้เลยนะปล่อยจนแม่งแห้งเลยนี่เป็นไงนะอ่า
ไม่เลยเหรอ
ถึงเวลาแล้วครับตอนนี้ สิบเก้า สิบสาม พี่สาวมาบอกเมื่อกี้ว่าให้เก้านาทีก็ต้องเป็นสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองก็ต้องเป็นหนึ่งทุ่ม ยี่สิบสอง ยี่สิบสามนาทีประมาณนี้อ่า ไปแล้วนะขอบคุณมากนะครับที่มาเป็นนักแสดงในวันนี้ชาติหน้ามีจริง
เมื่อไหร่มึงจะเป็นนักแสดงอย่างนี้บ้างวะ ลงอ่างอะลงน้ำเหมือนกัน
ไปกับกูอะไรวันนี้เลยดีกว่าชวนไอเนด้วย น้ำโดนมือไอ้ร้อนร้อน
จับเวลายัง
จับแล้ว โอ้โง่
อันนี้ทำอะไรอยู่
ต้มอยู่ครับ
โอเค
เออ
เราก็ต้องถามไม่งั้นมันจะเงียบ
ตุงมาเทนตากล้องให้ผมด้วยครับมึงให้ตายเลยนี่โอเค เริ่มจับเวลาไปแล้วครับ
ต้องถึงกี่นาทีนะเมื่อกี้บอกเท่าไหร่
ยี่สิบสาม
อ่ายี่สิบสาม
นี่ลงไปประมาณสิบห้าเออสักยี่สิบสามเอามาเช็คนี่เรามีตัวที่แกะพร้อมต้องรอดดิเจ้ นี่ไอ้นี่เป็นไงบ้างดูดิ
ใช่เหรอแบงค์น้ำเยอะไปปะวะ
เออเดี๋ยวมันจะแห้งตรงจนมันงวดเลย
อ่า อ่าเอาอีกแล้ว
การันตี
มุกนี้อีกแล้ว
แล้วเราก็จะเอาใส่จานนี้
โอ้โหเปิดจานใหม่
อันนี้คือ นี่คือเตรียมมาแล้วใช่ไหม
เปล่าสาวบอกแบงค์มีจานนี้นะ
ว่าถ้าไม่แบงค์ไม่ใช้รอบนี้คงไม่ได้ใช้แล้วแหละ
เออจริงปูทาราบะ
ปูทาราบะ
เดี๋ยวจัด
ไอ้ที่เป็นขนขนน้ำน้ำอ่ะ
เดี๋ยว เออเดี๋ยวมาถ้ามึงเอาอ่ะ
เคยไปกินที่ญี่ปุ่นอยู่
อร่อย
ไม่อร่อย
เหี้ย
ปูมาอร่อยสุดแล้ว
ปูม้าอร่อยสุดจริงโอ้โหนิ่งเลยเหี้ยไม่มีคำว่าเดือด
ลองเอานิ้วจิ้มจิ้มไปดิเดี๋ยวก็รู้ว่าเดือดเปล่า
มึงก็จิ้มเองดิแต่มันก็งวดครับนึง
กลิ่นคืออะไรรู้ป่ะกลิ่นคือไอ้ผงที่มึงใส่
เออเสร็จ
ถ้ามันอร่อยไม่แปลกใจแต่ว่ามันไม่อร่อยอ่ะมึงควรพิจารณา
เฮ้ย เออหรือเป็นที่กระทะวะมันควรจะแห้งได้แล้วนะ
ไม่มึงใส่เยอะอ่ะเหมือนกูกินกุ้งต้มอ่ะ
เฮ้ยแม่งเป็นสุดยอดกุ้งมา
อ้าว อะไรเนี่ยเฮ้ยงงเฮ้ยแม่งทำอะไรเฮ้ยเปิดก่อนซิเดี๋ยวละลายเฮ้ยแต่หอมอยู่
เฮ้ยดี
กลิ่นไอ้ผงที่มึงใส่อ่ะ
กินกุ้งมีกินกุ้งอยู่เออ
อ๋อ กลิ่นเคมี
เคมี พลาสติกทั้งตัวเนี่ย ขั้นตอนสุดท้ายในการทำสิ่งนี้ก็คือโรยน้ำตาลอันนี้
แล้วเมื่อกี้ขั้นตอนเมื่อกี้ไม่นับ
ไม่นับ
เอา
อันนี้คือเปิดสูตรแล้วเหรอ
เอาเอาเมียโทรมา
อะ ฮะ ไม่มี โอ้มึงนี่เดี๋ยวคนเข้าใจผิดกูโสดแล้วจริงๆนี่นี่นี่โรยโรยบนหัวกุ้ง
อ๋อกุ้งมันไม่สดมันก็เลยใส่น้ำตาลแล้วให้หวาน
เดี๋ยวไม่หวาน
อ่า
มึงรู้ไอ้เหี้ยมึงไม่ฉลาดเฮ้ยชื่อเมนูอะไรดีวะโคตร
อ้าว โคตรฟอร์มาลีน
เพื่อนๆครับคิดว่าเมนูนี้คือ
อย่าไปหลงกล อย่าไปหลงกล
เมนูนี้คุณชื่อเมนูอะไรครับผม
ไอ้แบงค์ไอ้แบงค์จะหลอกคอมเมนต์
เฮ้ยไม่หรอกมาเลยพิมพ์มาเลยเมนู
เน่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 หลอกคอมเมนต์
เออ รู้ดีอ่ะ เฮ้ยส้มว่ะ
อีกนาทีแล้ว
สิบแปดแป๊บหนึ่งโอเคครับตอนนี้ก็เลยมาสองนาทีคุยเพลินเราต้องเอามันขึ้นมาก่อนแล้วก็น็อกน้ำแข็ง
โอ้โหกระทะมันก็ใหญ่แต่ว่าหม้อน็อกมึงนี่แบบแบงค์ชอบล้างจานช้าให้แต่กุ้งนี่หอมอ่ะ
หอมหอมหอมนี่ผมบอกว่าเดี๋ยวซุงอะนะฮะจะกินหัวกุ้ง
ใช่ผมกินหัวแต่คุณกินสมอง
แต่จริงๆก็เนี่ยแหละไม่ต้องฟิตนานนะมันไม่มีอะไรทันแล้วตอนนี้โอเคนี่เราจะใส่จานนี้เลย หอม
กลิ่นกุ้งอ่ะจะให้ดมเลย
เออหอม
จัดจานแล้วจัดจาน
โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูอินเสิร์ตจานกันบนโต๊ะเลยดีกว่า เอาละครับตอนนี้เสร็จแล้วครับแต่คิดเมนูไม่ออกจริงกุ้งสองมหาสมุทรอย่างเงี้ย
ไอตอนนี้ไม่กลัวแล้ว
มึงไม่กลัวมึงต้องแดกมันแล้วตอนนี้
ไม่สีมันชินแล้วไงชินสีนี้
เดี๋ยวเมื่อกี้เราบอกว่าเราจะกินสมอง
อ่ะใช่อ่ะใช่เอา
ซุงก็กิน
มาได้
อุ้ยซุง
อ่ะแกะแกะแกะ
นี่นี่กูแกะอยู่นี่มันอยู่ตรงนี้เอาก่อนกูก่อนเลย
อ่ะอ่ะอ่ะ
อร่อย
ในในในส่วนสมอง
นี่ พวกนี้หมดเลยแต่ตรงนี้น่าจะขี้
อ่ากินขี้ดิ
กินน้ำขี้
แบงค์
อันนี้ขี้
แบงค์ชิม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 มึงฆ่ามันนะเนี่ยมันมาเป็นอาจารย์ให้มึง
อ่ะนี่นะขี้
เออเอออ่ะอ่ะ
อุ้ยไม่ไหววะ
เอาดิ
ขอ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 ขี้หลังๆแล้วกันนี่ดู
เร็ว อ่ะอ่ะอ่ะ
ไม่ผ่านขี้ไม่ผ่านแต่เนื้อตรงนี้อร่อยอ่ะมึงลองแถวเนี้ยขาลากทรายมัน
ขาลักทรายกินได้ปะ
เฮ้ยอร่อย
ได้อร่อยดีเลย
อร่อยเฮ้ยอันนี้อร่อย
อันนี้ก็อร่อย
ไม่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 
อ่ะเดี๋ยวกูกินให้ดู มา มาถึงส่วนที่เขาเรียกว่าพระเอกพระเอกของกุ้งตัวนี้เลยไปเพื่อนกูให้
พระเอก ให้มันแข็งกว่าที่คิดว่ะอ่ะดูนะดูนะสวิงเขานี้เลยนะ
โต๊ะจะพังแล้ว
มันแข็งจริงแบงค์
แม่งเหนียวด้วยมึงดูเลยแม่งเหนียว
โอ้ยโอ้ยมันหนาวว่ะ
ทั้งแข็งทั้งเหนียวเลยอ่ะเพื่อน มึงเป็นก๊อตใช่
เอากินพร้อมกันกินพร้อมกันเฮ้ย
เฮ้ยอ่ะมึงเอานั้น
อ่าเนี่ย
นี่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 แขกรับเชิญแต่ต้องอันใหญ่
อะไรวะ อุ้ยนี่ใหญ่มากเลยดูดิ
ใหญ่ดิเท่ามือเลยไอ้สามไอ้เต้มึงพลาดวันนี้มึงไม่ยอมมามาเอาเลยสาว ไหนไหนขอลอง โอ้ตรงเนื้ออย่างหวานอะ
เออใช่ตรงน้ำหวาน
ปกติเคยกินแต่แบบแม่งน็อกมาแล้วมันเลยไม่ค่อยอร่อยไหนลองหน่อย
นี่ texture คล้ายๆเคยกินปลาหมึกหั่นเป็นเนื้อเต๋าปะ
เออ
ใช่ไหมดึบๆแบบแต่ว่าดีกว่า
ใช่ แต่รสชาติแม่งดีกว่าเยอะเลย ตัวเอกไปแล้ว
แกะไม่เป็น
กูแกะให้สัตว์ เออ
ไม่มีรสอะไรเลย
เอาดี
ไม่เข้าเนื้อเลยแต่ว่าหวาน
น้ำตาล
กูไม่หวานอะไรไม่น่าใช่ไม่หวานกุ้ง
กินเหรอ หวานกุ้งกุ้งกุ้งมันสดนะครับทุกคนกุ้งมันสดจริงๆโอเคครับ
ครับตอนนี้ก็ถึงเวลาที่แบงค์จะต้องกินสมองแล้วแหละ
มาสมองใช่ไหมอยากให้กูกินมากใช่ไหม
ใช่ใช่กูแย่หมดเลยอ่ะ
ขอดูตัวนี้นี่เผื่อมันไม่เขียวคือจะบอกก่อนหัว เขียวทั้งคู่เลยคือ
เอ้ย ช้อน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 
ไอ้ซูงไอ้ อย่าเยอะไอ้เดี๋ยวแม่งอ้วกเอ้ยขอขอหลังๆขอหลังๆนี่ครับเดี๋ยวผมจะกินโคตรสมองล็อบสเตอร์ให้ดู
กินขี้นั่นแหละ
กินขี้นะเออแถวบ้านเรียกขี้ซูงแม่งให้ผมกิน
มา
มากูจะลองกูจะบอกตามจริงแล้วว่าแม่งแดกได้หรือแดกไม่ได้
มันไม่ใช่สมอง
อันนี้รอด
มันไม่ใช่สมอง
มันไม่ใช่สมองดิ
สมอง โอ้ใช่เลยวุ้นๆอย่างนั้นแหละ
นี่แหละ
นี่นะครับ กูจิ้มน้ำจิ้มไม่ได้เลย
หน้าร้าน
โคตรมันสมองล็อบสเตอร์ครับผมแม่งเลยกูไม่น่าเลยแถวบ้านเรียกขี้อ่ะ
โอ้ยเต็มเต็มโอ้ย
โอ้ย
เหมือนกูกินอาหารกุ้งอ่ะ
อุ้ยอุ้ย
แหละ
อุ้ยอุ้ย
แหละเฮียอุ้ยอย่าไปกินเพื่อน
เฮ้ยเมื่อกี้ยังไม่เห็นเลยขออีกรอบดิ
ๆมึงไปกินเองเนี่ย คือเน้นก่อนจะให้ได้รสชาติอย่างเงี้ยแม่งต้องสดจริงต้องสดเป็นๆส่งมาอย่างนี้เลยกุ้งถังครับทักมาครับมีขายครับเดี๋ยวหาให้ครับผมก็คลิปก็ประมาณนี้ขอบคุณมึงว่ะเอาเอากลับไหม
แล้วสดงี้ต้องซื้อได้ที่ไหนอ่ะ เอาครับ
ยี่ยี่สิบโอนค่าน้ำมันให้มึงหน่อย <laughs> ครับผมก็ขอบคุณมึงมากที่มึงยังมาเพราะไอ้เต้ไอ้สามแม่งน็อกจริงๆไม่ไหวเมื่อวานเลิกงานเจ็ดโมงเช้า
โหแล้วนั่งคุยต่ออีก
อืมแล้วก็นั่นแหละยาวก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งติดตามถ้าไม่ชอบกดอะไรเลยอยากรู้ว่ามันเป็นไงแต่กด subscribe นะ subscribe ก่อนแล้ว dislike ได้บอกหน่อยมีอะไรต้องติตรงไหนบอกคลิปนี้ก็มึงมากไม่งั้นไม่มีเลย
เอาพี่แบงค์ออกไปครับ <laughs> เยอะเอ้า
ได้กูยกช่องให้มึงเฮ้ยเหี้ย
รวย
พ่อกูพ่อกูยกให้
รวยดิ รวยดิ
มึงรวยอยู่แล้วอะ
โอ้ยแต่ค่าสปอนยังค้างอยู่เลย
กูเจ็บใจว่ะสูงยังไม่ได้เลยกูเจ็บใจมากเลยตอนนี้ครับผมโอเคก็ขอบคุณมึงมากที่มาช่วยวันนี้ครับก็คลิปก็ประมาณนี้เดี๋ยวเจอกัน อี พี ต่อๆไปจะ
นี่อะไรครัวจวดจวด
อันนี้ครัวจวดๆแบบโคตรอลังการ
อ๋อ
โคตรอลังการครัวจวดๆคือมึงแขกรับเชิญนะเออครัวไฮโซอันนี้จวดๆไฮโซเนี่ยโอเคครับก็เจอกันคลิปต่อไปครับ
ไฮโซครัวไฮโซ